สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับชาว YouTube ท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งครับ มื้อนี้มานะครับ มาสั่งของครับแวะมาเบิ่งงานนะครับลูกค้านะครับที่ ได้จัดชุดนะครับดันดันมันมือไปนะครับ ตามที่เห็นครับ เป็น เกี่ยวดันนะครับเกี่ยวดันแล้วก็ตู้เบ้าครับแล้วก็ทดรอบครับ เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro ครับผม ตัวนี้แก่แก่ตู้ครับ ลูกค้าก็เฮ็ดมาแล้วนะครับแต่ก็บ่ทันถือใจนะครับผมก็เลย จัดการนะครับเฮ็ดให้ใหม่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมมาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับก็มาเบิ่งนะครับว่าอาการรถนะครับว่าตู้มันยังหนักบ่นะครับ แต่ลูกค้าก็ว่าอ่าโอเคผ่านกว่าเก่านะครับผมก็ตัวนี้ โอเคผ่านกว่าเก่านะครับลูกค้าบอกนะครับ ตัวนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับ ที่ผมลงคลิปแปะเบิ่งนะครับเป็นใส่เป็นชุดดันมันมือครับผม สูตรตู้เบนซ์รถไถซิ่งครับ เบาแน่นอนครับ อาจจะมีเสียงดังนะครับเพราะว่าหัวจรวดห่างนะครับก็แนะนำลูกค้าไปแล้วนะครับหัวจรวดกับโซ่ข้อนะครับ นี่ครับจัดสเต็ปชุดดันมันมือครับ สูตรนี้นะครับตีเขาออก เบิดแน่นอนนะครับตีเขาออกเบิดแน่นอนนะครับ ได้ฟางสวยนะครับฟางสวย นี่ครับ ฟางสวยครับสูตรนี้ นี่ครับเป็นสูตรของผมนะครับตัวนี้ เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro ครับ ตอนนี้จบอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ครับสเต็ปนี้นะครับจบอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ครับผม เกี่ยวแล้วก็ทดรอบครับ ก็สิได้ประมาณนี้ครับ นี่มาดูแลลูกค้าอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ เขามาเบิ่งครับเพราะว่าเขาเฮ็ดแล้วเขาต้องบ่ทีมงานครับเขามาเบิ่งว่า ลูกค้าพอใจบ่นะครับ นี่ครับหน้ากว่ากับประมาณนี้ครับบ่เร็วบ่ช้าครับ ดันจำเหตุไปเลยครับ ตัดต่ำๆครับ ตัดต่ำ อาจจะมีรถเนี่ยครับว่ารถไม่นิ้วยังเงาอยู่นะครับถ้าตัดลงนี่เบาเลยครับสูตรนี้ นี่ครับฟังลงกลางร่องนะครับตัวนี้ตัวสิ่งลูกค้า สั่งมาใส่เองครับผม นี่ครับ ฟังกับประมาณนี้ครับ ถือว่าจวดเลยนะครับ ชุดนี้นะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทครับผม ตัวนี้รับที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ เกี่ยวทดรอบครับ แล้วก็ตู้เบ้านะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ครับ เป็นชุดนี้นะครับ หรือที่เพิ่มเติม เพิ่มเติมอีกหลายอย่างกันได้นะครับ ตัวนี้ต้องสอบถามราคาพูดคุยกันได้นะครับ นี่มาดูแลลูกค้าครับ มาติดตามผลงานครับ บอกง่ายๆมาติดตามผลงานเจ้าของนะครับ ว่าลูกค้าถือใจบอพอใจบอนะครับ สมคำที่เขาคุยไว้บอนะครับ นี่ก็ลูกค้าถือใจแห้งครับตอนนี้ ดันจำๆเลยครับจำเห็ดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสูตรทดของผมนะครับ เป็น สูตรของผมเองนะครับ ตัวนี้ทดนะครับ รอบเกี้ยวรอบปากนะครับ เดี๋ยวแนะนำเป็นลูกค้าทด ทดอันนี้นะครับเฮ็ดเฮ็ดข้อนะครับ เปลี่ยนโซ่ข้อใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโซ่ข้อเดิมนะครับ บันไดยาสีห้างนะครับ ก็แนะนำไปแล้วนะครับ ลูกค้าว่า เดี๋ยวจัดครับ เดี๋ยวจัดครับผมกันลองขับเบิ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปที่ผมขับให้เบิ้งนะครับ ผมลองขับเบิ้งประมาณสองรอบกับหัวกันนะครับ ก็คือโซ่ข้อมันบ่ไหวจริงๆนะครับ นี่ครับ กับชุดใบมีดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เบิ้งครับ สังเกตเบิ้งมือลูกค้าครับ ดันดันจำอย่างเดียวครับจำเห็ดนะครับมันเป็นจำเอ็นจำเอ็มนะครับ ฝนก็เริ่มมาแล้วครับเกี่ยวเข้านี้ฝนครับ งานนี้ นี่ครับ ดันจำจำครับ สเต็ปจวดครับตัวนี้สเต็ปจวด ชุดชุดดันมันมือครับเส้นนี้จะอยู่ที่สองหมื่นสองพันครับ ครับสำหรับ ดี ซี เจ็ดสิบนะครับรุ่นอื่นก็ทักแชทมาสอบถามได้นะครับ อ่ะโอเคครับผมกันมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม YouTube ครับ ช่องเบนรถไถซิ่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับหากท่านใดสนใจนะครับซีบิวหรือสีไล่ระบบนะครับติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า เก้า ห้า เจ็ด หก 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 สี่ แปดครับผมช่างเบนรับสายครับ จะได้ก็ลองทักแชทนะครับมาสอบถามเบิ่งหรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เจ็ด หก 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 สี่ แปดนะครับช่างเบนรับสายนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ